เห็ดระโงกเห็ดระโงกนี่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  นี่นี่ แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่ โอ้ย น้องผมได้เลยวะ นี่พี่น้องดอกหนึงนี่ นี่ก็แม่น แถบบ่ต้องตัดเลยครับผม ขนาดพี่น้องขนาดขนาดเลยมานขนาดครับผม เหมือนเหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยครับผม โอ้ยเพื่อนๆสุดๆมันๆเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยนะไอ้เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับผมเหลือจุงกะซัมไซกุนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเก็บเห็ดเราจะขึ้นไปบนดอยนี่ครับเนี่ย อันนี้คือถนนบนดอยนะครับ ถนนขึ้นดอยที่บ้านที่อยู่นะครับอันนี้เราจะขึ้นข้างๆถนนข้างเทิงนะครับ จะขึ้นไปเบิ้งนะครับเนาะ ว่าเป็นยังไงครับ มาบ่มื้อนี้ลองเบิ่งมาเบิ่งกัน พี่น้องไก่ป่าดูดิ นะ นั่นนะ ไก่ป่านะ มันมีลูก มันห่วงลูกลูกมันมีลูกเนี่ยมันห่วงนะ นะ ลูกมันอยู่นี่แหละ อันนี้ไม่ได้มาหาไก่ป่าครับ มาหาเห็ดแต่ว่าพอไก่ป่า นั่นไงมันเล่นนั่นไง นี่มันต้นไม้มันมีลูกมันห่วงลูก ลูกมันอยู่นี่แหละ <laughs> มาเมื่อนี่กับหมันเลยพอไก่ป่าเลย เห็นงูพี่น้อง ไงขนาดเลย โอ้ไม่ทันได้เก็บลมแล้วมันเถ่าพี่น้องเอาก่อนเอาโชคเด้อ เอาน้ำใช้ก่อนครับผม เอาน้ำใช้ไปก่อน โอ้ไข่ในดอกนี่พี่น้อง อันนี้แมงบดเจาะ ส่วนมากแมงมันที่เจาะครับผมเนี่ย นี่แมงมันเจาะครับเนี่ย ดูดิ มันบ่งามครับผม เก็บแล้วก็เอา นี่ครับว่ามันแก่ครับผม เป็นละงงนี่ มันขึ้นบ่ไหวอันนี้ นี่ครับ โอ้มันแก่แล้วผม พูดนะ โอ้ยเนาะ อืม ไว้นี้ก่อน อือหือพี่น้องนี่ เจอแต่แบบนี้ เจอแต่อันบานแล้ว โอ้ตัว พี่น้อง ว่าลืมไปพี่น้อง มันเถ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ อู้ขาดครับผม ขาดแห้งดี บ่ต้องตัดโอ้โหอันนี้จุ่มจุ่ม โอ้บ่ใครมาเลยมื้อนี้ครับบ่ได้อันจุ่มๆเลย พี่น้องเจอแต่อันบานมื้อนี้เป็นยังไงวะ มานอยู่แต่ว่ามาแต่อันบาน โอ้ยดูดิ พี่น้องมื้อนี้เจอแต่อันจุ่มๆบานๆ เจอแต่อันบานๆอันจุ่มๆบ่มีเลย อย่างนี้แหละ จังว่ากัน นี่เห็นอันนี้ผมเห็นหลายๆพี่น้อง แต่มันเถาครับผมเนี่ย มันเถาบ่ครับแบบนี้โอ้อันนี้จุ่มๆหน่อยพี่น้อง เนี่ยจุ่มมัน โอ้ยน่าหักขนาดครับผม เนี่ย เห็นแล้วเนี่ย โอ้โต โอ้ขาใหญ่ขนาด โอ้ยขามันพี่น้องไม่แมงมันเจาะครับผม ดูดิ ว่าน่าเก็บเลยผมเนี่ย เนาะ อืม แมงมันเจาะครับผมดูดิ โอ้คอมพิวเตอร์มีนี่เด้อพี่น้อง เห็นละงงมีแต่อันบานๆเหมือนแล้วพี่น้องเอ้ย อันจุ่มๆบ่มีแล้ว นี่ครับ มีแต่บานๆพุ่นนะ เฮ้ยเนาะหมดคำสิเว้าเลย หักขามันทิ่มแล้ววะอืม โอเคครับเอาแค่นี้เด้อครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ไว้นี่แหละวะ มันเถ่าแล้ว เอาแค่นี้ พี่น้อง เจอสมใจแล้วครับผม นี่ครับ นี่เห็ดละโงกอุ้ย สะอ่อนครับผมเนี่ย ป๊าดงามครับ อืม สมใจเลยครับพุ่งครับอีกสองดอกครับทางพุ่นเนาะ นะนี่ดอกนึง ป๊าดงามขนาดครับผม อือนี่ พุ่นสองดอกบางงามแบบนั้น อู้อีกสองดอกพุ่นอู้ นี่เบิ้งนี่พี่น้อง นี่ครับอีกสองดอกอยู่นี่ พี่พี่ โอ้ยงามขนาดครับ ป้าตัวหกเจ็ดดอกตัวนี้ไหมเป็นบิ๊กเลย โอ้แมงเจาะครับผม แมงมันเจาะ เปล่าเด้อ โอ้ยงามคักพี่น้อง สอนคักเลยบอนี่ดินติดเลย เนี่ย โอ้ย นี่ครับ มันกำลังขึ้นอีกป่ะครับนี่น้อยๆนี่ มันมีนอนี่มันที่เริ่มขึ้นอีกแล้วนี่ นะครับ โอ้อันนี้มีอีกครับพี่น้องเกือบเหยียบพี่น้องนี่อยู่นี่อีกอันนึงโอ้โหหงายทองเลยวะ โอ้นี่อยู่นี่ <laughs> ผมไม่เห็นคำอยู่ใต้ใบไม้นี่โอ้ตายหงายทองเลย พูดนะ มันเหยียบหลายแล้วบ่ พี่น้อง โอ้ยเนาะ นี่ครับ <laughs> ว่าสิกวาดใบไม้ถมมาหงายทองเลยไม่เห็นครับผม มันอยู่แถวนี้บ่เนี่ย โอ้แบบนี้ก็มีเฮ้ย โอเคผม โอ้ย ก็มีอย่างติดเลยครับ อืม อ๋อพี่น้อง สะอาดขนาดเลย นี่ครับ แทบไม่มีอย่างติดเลย อืม พี่น้อง โอ้สะอ่อนขนาดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นี่ครับผมเห็ดเห็ดแบบนี้ครับ มันมันเริ่มขึ้นแล้วครับเห็ดแบบนี้นะ นี่อันนี้ครับแบบนี้ นี่ครับหลายเลยครับนี่แบบนี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นนะแถวนี้ไม่มีใครเก็บเห็ดแบบนี้ครับเนี่ย เต็มเลยครับผมเขาได้ว่าเลยนะครับคุณ นี่ครับ อ๋อพี่น้องเห็ดละโงกข้างล่างบุญเนี่ยพี่น้องพูนตึมเลยไหม อ๋อทับขนาดเลยไหมเห็ด เห็ดผึ่งก็เห็ดผึ่งอันแดงๆนะก็มีลายครับทางผมก็มีแนมเห็นหมดครับผม พูนเห็ดละโงกพี่น้องสมใจอยากสมใจปากเลยพูนปังตุ่มๆเต็มเลยไปเบิ่งไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้ยครับครับพี่น้องอีหยังเนี่ยโอ้ย นี่ เห็ดละโงกตัวนี้ไหม ว้าวพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดละโงกนี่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  นี่นี่ แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่ โอ้ พี่น้องบอกใหญ่เลยวะ นี่พี่น้องดอกหนึงเนี่ย นี่ก็แม่นพี่น้อง พี่พี่พี่ ป๊าด มันคือคักเลยพี่น้อง พูนบานแล้วเต็มเลยฟังคุณ เอาเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไปชมมันเด้อ โอ้อันนี้ก็มีครับผม โอ้บานแล้วพี่น้องเสียดายเด้อ พูดนะเต็มเลยนะเรางงไหม นี่ บานไหม คนนี้มีอีกครับผม นี่เห็ดละโงกนี่ครับนี่ นี่ก็แม่นครับผม ใส่อีกน้อย โอ้เกือบเหยียบพี่น้องอันนี้ก็แม่นครับผมนี่ เกือบเหยียบแล้วนี่ นี่ มันบานอยู่นี่เป็น อ๋อ โอ้โหก่อมองอยู่เป็น ตึมเลย อ๋อพี่น้องเก็บพี่น้อง แถบต้องตัดเลยครับผม โอ้ยคักขนาดครับผม นี่ดอกหนึ่งครับผม โอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ขนาดพี่น้องขนาดขนาดเลยหมานขนาดครับผม งามขนาดเลยเนาะแก็บบ่ยังติดเลย สะอาดยังเลยผุดพองเลย มันบ่เข้าบ่มีนี่ พี่น้อง งามงามผม ผมก็ขึ้นที่เก่ามืออื่นมือหื้อก็มาเก็บอีก นี่ครับอันบานครับ บานกันหลายพี่น้อง นี่ครับ เอาอีบอนบานนะครับพี่น้อง นี่อันบ่ทันแก่นะครับอันนี้ นี่ครับบ่ทันแก่นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างหน้าก่อนครับเดี๋ยวเขาจะมาเก็บเดี๋ยวจะมาว่ากันใหม่ตัวนี้ แต่อันตุ่มๆก่อนครับผม เราเห็นแบบนี้ก็เริ่มขึ้นพี่น้อง เกินเห็ดไข่บ่ครับเห็ดไข่เนาะ ออกเขียวๆครับเห็ดนี่ ทีนี้บ่ค่อยมีคนเก็บเห็ดแบบนี้นะครับมันบ่มีสมัครเก็บเห็ดละโงกคนส่วนน้อยที่เก็บครับ แต่ส่วนหลายบ่มีใครเก็บ เห็ดละโงกมันขึ้นครับพี่น้อง มันเถาครับผม นี่ฟันเต็มเลย นี่นะครับบอกเบิ่งไงเลยพี่ โอ้เดี๋ยวพาเบิ่งครับพี่น้องโอ้เจอเห็ดไข่ครับผม นี่ครับไข่ไม่เป็นไข่ โอ้นี่นี่นี่เป็นไข่เลยนี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้สองอันเลยครับผม นี่นี่ นี่ข้างล่างก็มีครับผมโอ้ลายขนาดอยู่อยู่นี่ไหม หมานคือโต พี่น้องเต็มกะอัญญะเลยคุณนะ นี่แมงเจาะครับผม เนี่ย แมงมันเจาะ โอ้แมงเจาะแห้งเหรอ โอ้พี่น้อง ดอกก็งามในอยู่ครับผมอันนี้ โอ้ตกมือ อยู่นี่ครับผมเม็ดมัน มันมีอันหนึงนี่ โอ้งามขนาดครับผม อันนี้ครับ เห็ดผึ้งขมิ้นเนาะครับเนาะ แต่คนส่วนมากเขาไม่ค่อยนิยมกินเห็ดดอยครับเห็ดแบบเพศนี้ครับแต่เห็ดไข่มีคนกินเนี่ยเห็ดเห็ดโง่นะครับแต่แบบนี้ไม่ค่อยมีคนกิน นะครับ เนี่ย เนี่ย แมงมันเจาะครับเห็นอันนี้แมงเจาะดีครับ นะครับ ดูดิเจาะพรุนมันเลยเลย นะครับ ไม่เผาแล้วครับอันนี้นี่ก็แม่นครับดอกหนึ่งนี่ หลายครับเห็ดอันนี้แบบนี้หลาย หลายขนาดครับผมในป่านี่ไม่ไม่ได้เห็ดอันนี้หลายแล้วเห็ดนี่เห็ดเห็ดเพิงนี่แหละ เห็ดผมเห็นแบบนี้ทุกคนเนี่ย มันแม่มันเจาะคักขนาดเลยนี่ ส่วนเห็ดเพิงมาครับโอ้ยนี่ยังงามอยู่เลยครับเนี่ย แม่มันเจาะครับเนี่ย เห็ดกิงกือมันอยู่มันตลอดเลยกิงกือเนี่ยมองได้มีเห็ดกิงกืออยู่หันอ่ะนี่ นะครับดอกนี้ครับเนี่ย นี่ครับข้างหลังก็มีนี่ครับ นี่ก็แม่นครับนี่ หลายครับเห็นอันนี้นี่ นี่ นี่ครับ เถาแล้ว โอเคเนาะ นะครับ นี่เห็นแบบนี้หลายขนาดเลยเบิ่งนี่คุณเก็บได้แบบนี้ครับเนี่ย นี่สภาพเบิ่งแต่ว่ามีหลายเลยมันเน่าเลยพุ่นข้างหลังผมพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ นี่นี่ดอกง่ายๆครับนี่ นี่ นี่ครับมันเน่าครับ พุ่นข้างหลังนี่กันครับนี่อันนี้ก็แม่นครับผมนี่ ขอโทษนะครับต้องเอาสมุนนี่สามสี่ห้าดอกนี่ แม่นหมดครับนี่ นั่นครับนี่ มันเน่าแล้วเนี่ย โอเคเนาะไปหาเห็ดละโงกโตครับผม น้อง นี่ครับพี่น้อง คักขนาดเลยดิ ง่ายขนาดเลยครับทั้งฝ่ามือ อือหือ นี่ โอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ยง่ายขนาดครับ อืม โอ้หักหักซะบ่ โอ้ถูกพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับผมดอกน้อยๆนี่ นี่ครับฟังนี่ สะอาดคักแล้วครับ โอ้ เบิ่งนี่ดอกนี่พี่น้องมันล่มเลยนี่ บ่ได้เก็ตว่ามันล่มเลย บักใหญ่เลย นี่ครับ ผมว่าสิบ่เก็บเลยนี่บ่เก็บมันสิเน่าทิ่มซื่อแล้ววะนี่พี่น้องดูดิ เนี่ย นี่ดอกง่ายๆครับผม คุณนะฮะเต็มตะกร้าเลยครับ เห็ดระโงกล้วนๆเลย โอ้มีดอกใหญ่ๆครับผมจุ่มๆสม พรใจเลยสมพรปากเลยครับมื้อนี้ โอ้ โอเคครับผม พี่น้อง คักขนาดเลย โอ้ยดูเนี่ย แต่ละดอกไหม หลายขนาดอันบานๆนี่หลายคักถ้าเก็บอีลินเนี่ยหลายคักอันบานๆเต็มเลยข้างในนี่ ครับ นี่ อันนี้ว่าท่านเกปันใดครับผม นี่เคยจังซี่บ่ โอ้ยพี่น้อง เต็มอัตกาอัญญะเลย โอ้ นี่ครับ ผลงานมือนี้ คักๆครับผม นี่ครับ อุ้ย นี่ แล้วก็หลายครับนี่มันบานนี่หลายขนาดครับผมเนี่ย มันได้เก็บเลยครับนี่มันหลายครับมันเต็มตะกร้าแล้วก็ มันหลายบานๆมัน มันแตกครับเก็บไปแล้วมันสิแตกเนาะผมเลยปล่อยอยากเก็บนี่ข้างหลังก็แม่ครับผม เนี่ย แล้วก็เห็ดเห็ดเพิงครับขอโทษด้วยครับเด้อนี่ เห็ดเพิงข้างล่างนี่ครับสองสามดอกปูเนี่ยมีครับเห็ดเพิงนี่หลายขนาดเลย โอเคครับผมนี่ครับผลงานมื่อนี้ก็เอาสมีแล้วคิดว่าในใจนะบ่เอาอีกแล้วล่ะเพราะมันแตกมันก็เอาเก็บอันบานๆเอาแค่เฉพาะมองนี่พอแล้วล่ะสิบ่เก็บต่อแล้วคิดว่านะ โอเคเนาะ อู้งามขนาดคือไข่ไก่พี่น้อง โอ้ โอเคครับผมนี่ผมก็ได้เห็ด ตะกร้าหนึ่งครับผมนี่ ได้แบบไข่ๆครับแล้วก็ ข้าขนาดครับมือนี้หมานคือเก่าครับผมแล้วก็ ยังได้แบบว่า พอแต่อันมีดอกมาอันบานแล้วพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็โชคดีไปอันที่มันบ่ทันบานเนาะ แล้วก็จังไดก็ขอบคุณอะไรครับที่เข้ามาชมแล้วกดไลค์หรือกดติดตาม subscribe ให้ครับผมเออฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยครับเด้อสำนีเอาแค่นี้นะครับกับสิกบานฝนคือสิตกครับครึมๆอยู่เนาะจังไดก็สิรีบกลับบ้านแล้วครับฝนอาจสิตกเนาะ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยครับเด้อ ครับผมครับที่ subscribe ให้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ